องค์นี้ผมวัดดูได้ประมาณสองเซนนะครับ สองคูณสองเซนน่าจะได้นะครับ นี่ งานใหม่ สวยกันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าของของหลวงพ่อนี่แท้นี่หาค่อนข้างยากนะครับ ดูก็คนดูเป็นก็น่าจะดูยากอยู่เหมือนกันนะครับ ดูยากของแท้ ผมก็ดูไม่เป็นนะแต่ผมมั่นใจว่าผมบูชามาจากวัดนะครับ บูชาเสร็จผมก็เอาไปวางไว้ที่ที่รูปหล่อหลวงพ่อนะครับ บนมณฑป แล้วก็ไปวางที่มือหลวงพ่อนะครับ แล้วก็อธิษฐานให้หลวงพ่อมาคุ้มครองนะครับ แล้วก็มีอีกช็อตหนึ่งผมเอาไปวางไว้ที่เออเอาไปแปะไว้ที่ยันอกเรานะครับ บริเวณหน้าโบสถ์วัดหนองโพนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเอาฤกษ์นะครับ ถ้าของแท้